พาครูยักษ์มาบ้านครับพี่น้องมือนี่ มายามยาย สงสัยเสียเงินมาให้ยายวะ <laughs> เออ สวัสดีครับพี่แม่สวัสดีครับครับอืม อืมสิไปใส่ก่อนวะ
เขาจะไปหากิน
ฮะ สิไปหากินทางไหน
มึงพุ่น สิ้นเบ็ดก็เด็ก
โอ้สิไปซีดเบ็ด
จ้ะ
ห้วยอีแม่เจ้า สิไปซีดเบ็ดพนาวาปุ้ยมาโพดแท้ยาย สิไปซีดเบ็ดวะที เออ
ไปที่เบ็ดจ้าตัวบ่บ่มีหน้าเฮ็ดหน้าไป
บ่มันได้อีบ่ที่นี่
ถ้าได้ไปโดนหรอก
โอ้ยสิไปซีดเบ็ดไปไหม
ที่เขาซื้อมาให้กินไหน
อยู่ไกลวะ ไกลบ่มองไปซีดอะ
เอาบ่ไก่
เอาหอดสองคันพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ไปน้ำสองพัน
ป้าพี่น้องครับมาเบิ่งยายยายนี่ครับยายเพิ่นสิไปซีดเบ็ด เออ เอ้ยมาหายาย ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บถามว่า เอ่อ สิไปหยัง เพิ่นหยังมาบอกพอยันว่า
ไปใช้
พาไปบ้านแน่พอนะ
โอ้
เออ
ว่าว่าเป็นว่าว่ากับเพิ่น
เออ เออบ่อยากบอกว่ามาหยัง
มายังบัดเนี่ยเอาความหมายเว้าลูก
เออว่าไหมว่าไหม มาที่เนี่ยถามอยู่พุ่นมาบอก เออ
เว้าเอ้ยเว้าแม่
เออ
สิเอายัง
ยายเคยเห็นรถไหมไป เอารูปรถคันไหมให้ยายเบิ่งไป เออเอาให้ยายเบิ่งแหน่รูปรถเออ้
ท่านเห็นแล ว
เอายายเบิ่งแหน่นั่นให้แม่เบิ่งน้ำอืม
คุณน่ะแม่มึง
อืม เอาให้เบิ่งเอาให้แม่เบิ่ง
ท้องมามาบ่
อ่ามา
ท้องแห้งๆแม่
อืม โอ้ไปโรงเรียน
โอ้วันนี้วันศุกร์ติ
เออเอาไปให้ยายเบิ่งรูปรถ
เอามาเบิ่งดู
เออไปเบิ่ง เบิ่ง ยายเจงมาสิไปซีดเบ็ดพอนะ ได้
ประจำเนาะ
ได้เงี้ยหยังล่ะยาย
ขนมปัง
อุ้ยมันไกลบ่ไปจากนี่ไปซิดน่ะ
ไก่เติบ
อื
เอากุ้งพุ่น
ม คุณเห็นบ่คันเบ็ดอ่ะ
มันแห้งหมดแล้วล่ะเพิ่นเพชรบึงไหม
อืม บู
บ่
ปลาขาวบ่
ไม่กันเดียวอยู่นี่มีแห้ง
ปลาขาว
แห้งมันกินยาอ๋อมันกินอันนั่น
อืม อืม
อัน มันกินกาแฟ
อืม
อันบานี่ เพิ่นมาตรวจแม่นี่ว่าแม่เป็นความดัน
อืม
บานี้ หมอใหญ่ออกมาเลยมาตรวจว่า
อืม
เลยว่าท่านได้กินยาดอก
อืม
มันมันในร้อยสามสิบ อยู่โตแล้วสั่น
อืม อืม
ว่าหันร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบ
ยาย
บ่ลง บานนี้มาเศร้ากินกาแฟกาแฟสม
อืมเอามาเปิดให้ยายเบิ่ง เร็ว
กินหลายปีแล้ว
มาเปิด
เลยเศร้าจังค่อยลง
เปิดให้ยายเบิ่งนั่นรูปรถเพิ่นนั่นน่ะ
เอาบ้าง โอ้ก็สวยจังวะ
เออ ขยายไงขยายเบิ่งได้ไหม เอาของ
แบบแบบของยังมีตัวเนี่ย
อืม
เศรษฐียักษ์เด้
เศรษฐียักษ์มันสำไหนสำมึงได้บักนี่
เป็นแต่เศรษฐีแท้ก็บอกมาแจกมาท่านแน่ปีใหม่
<laughs>
ปีใหม่ละเมีย
เออเอ้ยแล้ว
เออ
ไม่เพิ่นว่าสิเอาโบนัสมาให้
หนังสติ๊กนี่ของของยายบ่นี่
เออ แม่น
โอ้พี่น้องครับยายมีหอดหนังสติ๊ก
แมวแนวยิ่ง
<laughs> ยิงแมว
เฮ้ ยิงแมวห้อยไปหายิงมันสิบาป
ถ้าว่าบาปตอกไล่ไป ว่ามันถือเนาะ
<laughs> เออยิงขาบได้อยู่
นั่งถาไป
อืม เอามาที่นี่
กินข้าวง่ายแล้วบ่
กินแล้วครับไขในความในใจเบิ่งว่ามาหยัง
เออ
บอกให้ยายฟังแต่ผู้พามาก็บอกท่านหูเดี๋ยวพอยันเขาเลยนี่
เอาเด้อ
บ่ฮู้แล้ว
ย่างไปป่ามันมาบอกว่าพระเมียบ้านเนี่ยพระพยามบ้านเนี่ยคนว่า เอาบอกเบิ่ง อยากได้เมียก็บอก
เดี๋ยวบอกแม่ไปขอสาว
โอ้
สิว่าบอกแม่ขอสาว
เอายังแค่เอา
บอก
บกกี่บก
ให้ บอกให้พี่น้องเพิ่นฟังว่ามื้อนี้มายามยายมายามแม่
ยามละ
เออมายามซื่อๆเออ
เงินให้
เสียเงินให้เสียเงินให้อ่ะ
เออ
เออเสียเงินให้
เอาพ่อต้องให้แม่หลายดอกให้จักหมื่นก็พอแล้ว
บ่ต้องให้แม่หลายให้มื้อนึง
ไปนะ
<laughs> โอ้ย
อืม
พูด
เออคือกระเป๋า
โอ้เนี่ยพี่น้องครับนี่คือคู่ยักษ์นะครับ มันสำไหนสำหนึ่งเด้อ
ยอดกตัญญู
ยอดกตัญญูครูยักษ์ยอดกตัญญู
ว่าให้ให้ร้อยนึงอ่ะโอ
เออ เออให้ได้หนึ่ง้ให้แม่เท่าที่นี่
ยพ่อ โอ้
ให้แม่
อืมจะหาไม่หา
ฮะ
ท่านน่ะ ไม่จากบาทเจ้าของไม่ใช่บ่ล่ะ
มีสิอึดบ่เนาะงวด้
เว ยเงินหลายก็อย่างนี่
นานเอาให้แม่ละพี่น้องครับเออโอ
ไม่ทำละ
้ นี่ล่ะลูกกตัญญูเห็นมั้ย
เออ
มื้ออื่นก็สิได้ลบพัก
เออ
โอ้ให้ดอลลาร์ผู้ช่วยให้แม่
นี่ ความกตัญญู
อัน
แบ่งดอลลาร์
บ่มานั่นให้กิบลบพักว่ามื้ออื่น
เออมาตายจิรฟัง เอา
ฮะ
มันมีหัวสองผ่าป้าติ
ของของ ของพอที่ลบของพอที่มื้ออื่น
เออ
เอาเป็นราคาเลยเลย
เอาเฮ้ย คือให้ย้ายหลายก็แม่วะถามเนี่ย
ฮะ
คือให้ย้ายหลายก็แม่
ไม่หรอกนะ
มาเที่ยวถึงโทรศัพท์มาให้กูเบิ่งมื้อนึง
อืม
แม่คุณแม่คุณสั่นเป็นผู้ใดหนีจะว่าสั่นเฮ้ยมึงหนึ่งตัวนี้สั่นนะเขาเปิดจิ๊บไป
ไอ้
พ่อ
รถนี่กะ รถนี่กะ
เบิดงวดไป
เหลืออีกสามงวด
โอ้
เหลือสามงวดงวดละพันสี่
อืม
แต่ว่า ไอ้รถมันตกหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท ปัจจุบันส่ง ส่งไปแล้วสองงวดมันว่ายัง คือสามงวดแล้วสามงวดเหลืออยู่สามงวดมันวะ
สามสี่ ห้า เจ็ดสี่
เหลือสี่งวดเออเหลือสี่งวด
ว่ามันออกดอกเลี้ยอยู่บ่
เหลือสี่งวดแล้วก็จ่ายเงินดอกพร้อม
แถวนั้นมีแต่กู้เสียยักหมด
กูจะยากหมดเออ
เออ
นี่กูจะยากหมด
เอ้ยว่าเอามากู้ไป
แต่ว่ามันแปลตรงว่าให้ยายหลายกว่าให้แม่ แสดงว่าหักยายหลายกว่าหักแม่บ่นี่ ฮะ
หักซ้ำกัน
หักซ้ำกัน
แต่ว่าเงินเหมือนก่อนนะ
บัดเราให้ผู้หญิงไม่ให้หลายตายมั้งเถอะ ฮะ
ฮะ
บัดเราให้ผู้สาวไม่ให้หลายเถอะบัดให้ยายให้ร้อยเดียวนึง
โอ้ยคือสาว
กตัญญูมาหมาตัวนี้
สาว
ครับพี่น้องครับ
ไปออกรายการอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวนี้ผมสิเศร้าทายทอดผมสิเศร้านั่นคลิปละเพราะว่าเพิ่นสิมีแนวเว้ากับยายอยู่เพิ่นบ่อยากให้พี่น้องเห็นว่าเพิ่นมามื้อนี้มาหยัง
บอกไปขอสาว
เออแม่นว่าบอกหยังพี่น้องก็เดี๋ยวสิเก็บไว้กันแล้วกันผมสิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับเพราะว่าเพิ่นบ่กล้าเว้าอยู่ตอนนี้เดี๋ยวให้เพิ่นเว้าก่อนไปไปไปฝากช่องตัวฝากช่อง
บายบาย ฝากสองคู่ยักษ์กันเด้อ
เออ
ชาแนลเด้อชาแนล
เออ ครับครับน้ำ
ครับเด้อ
เออเนี่ย
คนมักเอาใส่